พระเอกตกเป็นข่าวพระเอกน้องเอ็ดเพชรดารา และพระเอกที่ยังระบาดพระเอกน้องมาร์คหรือน้องยอดรักเนกลาภ
พระผู้เป็นหลัก นาคราช เรามีอำนาจ เป็นผู้นำปกครองตำแหน่งเจ้าแห่งสายน้ำประทับอยู่ยังธรรมสถาน
บุตรของนาคา นามข้านาคิน เกิดอยู่ในถิ่นท้องที่ รวมพวกรวมพ้องถึงน้องและพี่ฝีมือก็ดีทุกด้าน
ณใต้แผ่นดิน ถิ่นบาดาล ยังมีสถานห้องโถงคอยรับบัญชา ข้าผู้ชง มีจุดประสงค์ แตกฉานเป็นสัตว์อวดดี มีหัวใจดำอาศัย อยู่ทำ บาดาล
สวยบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ถวายบังคมเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก พวกเราคือนาคราช คอยดูแลท้องบาดาลแห่งนี้ เจ้าทั้งสองคนเป็นลูกของพ่อ หน้าที่ของเจ้าก็คือช่วยพ่อดูแลท้องบาดาล ห้ามมิให้มีสิ่งอื่นสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามา หากแม้ว่าเกิดวันนั้นขึ้น สิ่งที่จะเกิดที่ท้องบาดาลของเรา ก็จะเกิดอาเพศขึ้นเท่านั้น หน้าที่ของพวกเจ้าทั้งสองคน จงรับผิดชอบและทำตามหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุดเข้าใจหรือเปล่าลูกพ่อ
ขอเดชะเสด็จพ่อ เรื่องนี้เสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วง กระหม่อมฉันผู้ชง ตั้งใจทำหน้าที่มาดีโดยตลอด แต่จะมีอยู่เพียงบางคนเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ ในเวลาเวรยามของตัวเอง ชอบแอบออกไปทำอย่างอื่นเสียมากกว่า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมให้คำมั่นสัญญากับเสด็จพ่อว่าจะดูแลปากป่องช่องบาดาลให้ดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก เจ้าทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันต้องรักใคร่และสามัคคีกันเอาไว้ ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่พ่อจะต้องไปบำเพ็ญศีลภาวนาตามที่พ่อนั้นทำเป็นประจำ เจ้าทั้งสองคนแยกย้ายกันไปทำหน้าที่แล้วกลับมาพบกันเมื่อถึงเวลาลูกรัก โชคดี
เอิงเอ๋ยน้อมคำนับ เอยรับอาสา จากสมเด็จพระบิดา ไม่ช้าดี ไปก่อนนะ
เชิญนะพี่ เป็นคำสั่งก็ต้องทำตามหน้าที่ ไม่มัวอยู่ช้าข้าบ่งชี้ รีบเดินทาง
และแล้วต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปตรวจตา
เดี๋ยวเห็นดีกันแน่